สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ ใน EP นี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีมิถุนสำหรับคนโสดนะคะ หรือว่า สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก็มาฟังด้วยกันนะคะ เบื้องต้นเนี่ยผู้อ่านก็ได้จับไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้มันจะเป็นการดูดวงแบบว่าภาพรวมเนาะ ทุกคนสามารถเข้ามาดูมาฟังมาชมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็จะไม่ตรงกับทุกท่านแน่นอนนะคะ เพราะว่าผู้อ่านไม่ได้ดูให้เป็นส่วนตัวของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยากให้เข้าใจผู้อ่านด้วย ผิดถูกประการใดนะคะ พูดคุยกันข้างล่าง คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยคำสุภาพนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เบื้องต้นนะคะ เท่าที่ดูไพ่ ผู้อ่านรู้สึกว่าชาวราศีเมถุนนะคะ คนที่มีแฟนก่อนดีกว่านะคะ รู้สึกว่าคุณรู้สึกอึดอัดไหมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นมีแฟนแบบว่าอาจจะไม่ชัดเจนในความรู้สึก มีแฟนหรือว่ามีคนรักแบบยังคลุมเครืออยู่นะคะ แล้วก็มีแฟนที่แบบคบกันยังไม่ถึงกับแบบว่าปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ความรู้สึกเหมือนแบบทุกคนต่างอึดอัดนะ ทุกคนอยากมองหาทางออก ทุกคนอยากมองหา ความสุขในชีวิต แต่มันเหมือนหาไม่เจอ มันมืดแปดด้านนะคะ บางคนอยากเดินทางออกจากชีวิตของกันและกันไปเลย ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะสำหรับชาวราศีมิถุน นะคะสำหรับคนที่มีคู่ในเดือนนี้เนาะก็อยากเป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าความรู้สึกเนี่ยไพ่ใบแรกเลยขึ้นมานะคะ ชาวราศีมิถุนคุณได้ไพ่แฮงแมนนะคะ บางคนผู้อ่านมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกหรือว่าช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเกณฑ์การเดินจากกันไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าบางคนอาจจะเหมือนแบบแยกกันอยู่สักพักนึงอะไรเงี้ยต่างคนต่างมองหาจุดหมายปลายทาง หรือว่าต่างคนต่างมองหาเขาเรียกว่าเป้าหมายชีวิตนะคะ ที่มันอาจจะไม่ได้ปูไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เพราะว่าไพ่แฮงแมนเนี่ยมันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงการสูญเสียคนรักนะคะ หรือว่าการที่เรา ตกอยู่ในภวังค์ของความรักที่อึดอัดนะคะ ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้นะคะ พยายามหาทางแก้ไขนะคะ ต่างๆนานานะคะ ด้วยการพูดคุยกันนะคะ มันก็เหมือนกับว่ายังไม่สำเร็จนะคะ ใจของคุณทั้งคู่ยังมีความรู้สึกเหมือนรักและคิดถึงกันนะคะ มีการคิดถึง มีการโหยหา มีการอยากเดินทางไปหากัน หรือว่าอยากที่จะพบเจอกันอยู่ แต่ว่าในห้วงของความรู้สึกอย่าง8ไม้เท้านี้ หรือว่าไพ่เดอะมูนตรงนี้นะคะ ว่าจะเป็นไพ่9ดาบตรงนี้นี่เองนะคะ เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าความห่างไกลนะคะ ความเจ็บปวด ความคิดถึงที่คุณไม่สามารถฮีลมันได้แล้วนะคะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยากไปหาก็ไปไม่ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับมันทรมานใจ มันทุกข์ทรมานใจ มันเหมือนแบบไม่อยากอยู่ในจุดนี้นะคะ คุณเองก็เหมือนกับว่าหน้าที่ภาระงานอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับว่ามีค่อนข้างเยอะให้รับผิดชอบ แล้วก็ต้องมานั่งคิดถึงกันหรือโหยหากันโดยที่มันไม่มีทางจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณเองก็อยากจะจบความสัมพันธ์ตรงนี้เพื่ออยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ว่าจะเจอคนที่เขาแบบว่า มีความรู้สึกที่ง่ายๆเหมือนเราหรือว่าเดินทางมาหาเราได้อยู่ใกล้กันนะคะมีปัญหาเจอกันได้พูดคุยกันได้นะคะให้กำลังใจกันได้อย่างนี้หรือเปล่านะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะตัวคุณเองนะคะอยู่ในภวังค์ของความแบบว่าเขาเรียกว่านะคะ ความรู้สึกเหมือนเก็บกดในความรู้สึกของตัวเองนะคะเหมือนแบบนั่งคิดถึงคนรักตัวเองนั่งเฝ้าคะนึงหาคนรักของตัวเองที่มันไม่มีทางเป็นไปได้อะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่ามีปัญหานะคะแยกทางกันอยู่นะคะหรือว่าเดินทางจากกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะผู้อ่านมองว่าไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ตรงนี้มันอาจจะเหมือนแบบตึงเครียดไปหรือเปล่าสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะบางคนมองว่านะคะด้วยความที่คุณมองว่าอนาคตข้างหน้า มันก็มีอะไรให้เรา มองเห็นหรือว่าก้าวข้ามผ่านมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณมองว่าด้วยความที่ ต่างคนต่างที่กำลังมองหาความฝันของตัวเองมองหาความสำเร็จมุ่งหน้าทำงานหาความสำเร็จพร้อมทุกครั้งนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยชาวราศีมิถุนนะคุณเป็นคนธาตุลมนะคะชาวราศีมิถุนด้วยความคุณเป็นคนธาตุลมอยู่แล้วมันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเขาเรียกว่าอ่อนไหวไปกับสิ่งรอบข้างนะคะหรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเร็วขึ้นเพื่อที่มันจบปัญหาหรือเพื่อให้มันได้มาซึ่ง ความเคลียร์นะคะแบบว่าเพื่อให้มันชัดเจนสักทีอะไรเงี้ยชาวราศีมิถุนคุณจะเป็นคนแบบนี้คุณไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่า คาราคาซังไม่ชอบอะไรที่มันแบบคลุมเครืออยู่คุณชอบความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยน่ะคุณก็เลยมองกับว่าหากเราต้องเดินหน้าหรือหากเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างสิ่งนั้นต้องเป็นผลประโยชน์กับตัวชาวราศีมิถุนที่สุด อันนี้คือในความรู้สึกของชาวราศีมิถุนเนาะซึ่งผู้อ่านมองว่าหากคุณสามารถตัดสินใจได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจบความสัมพันธ์หรือการที่จะเขาเรียกว่าแบกรับภาระตรงนี้คนเดียวโดยที่ ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องไปพึ่งพาความรู้สึกหรือว่าไม่ต้องไปพึ่งพาคนรักของคุณก็แล้วแต่ตัวคุณเองยังมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของ ตัวเองนะตัวคุณเองนะจะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะโดยที่บางครั้งคุณอาจจะเลือก ที่จะเดินทางด้วยตัวคุณเองเลือกที่จะเขาเรียกว่ามองไปข้างหน้าด้วยตัวคุณเองนะคะคุณมองว่ายังไงซะอนาคตของเราคงไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะในวันข้างหน้าชีวิตของคุณยังต้องประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าคุณยังต้องเจอใครเข้ามาอีกมากมายในชีวิตนะคะมันทำให้ชาวราศีมิถุนคนที่ไม่ว่าจะเป็นจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะหรือว่าคนที่กำลังมองว่าเอ๊ะ เราไปได้หรือเปล่านะคะวันหนึ่งคุณอาจจะมองว่าโอเคเราเดินหน้าไปก่อนนะคะอะไรจะเกิดขึ้นช่างมันนะคะยังไงซะณวันนี้นะคะเราเกิดมาก็เกิดมาคนเดียวนะคะเราเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งมันก็คงไม่เป็นอะไรนะคะมันก็เหมือนกับว่าชาวราศีมิถุนเองคุณกำลังสร้างความสุขให้ตัวคุณเองคุณกำลังมองหาความสำเร็จคุณกำลังมองหาความก้าวหน้ามากกว่าในเรื่องของ สิ่งที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งคุณจะประสบความสำเร็จนะคุณจะมีความสุขคุณจะมีโชคลาภเผลอๆการจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือการที่ ชาวราศีเมถุนคนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะมีเกณฑ์ที่เจอคนรักนะคะอีกครั้งหนึ่งมีเกณฑ์การที่จะได้พบรักอีกครั้งหนึ่งแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะในการ support หรือว่าการดึงหัวใจของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์การได้พบเจอคนใหม่ๆมีเกณฑ์การได้เขาเรียกว่าสังสรรค์นะคะอีกครั้งหนึ่งกลับมาเขาเรียกว่า ฟ้าหลังฝนอีกครั้งหนึ่งหากคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์เพิ่งร้องไห้เพิ่งเสียใจนะคะหรือเพิ่งเจ็บปวดทรมานมาก็แล้วแต่คุณจะเจอคนที่เขาเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณ มีความสุขนะคะและฝ่าฟันในเรื่องของ ความเลวร้ายที่คุณเจอมานะคะการเจ็บปวดความทรมานอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้ตัวของคุณดีขึ้นแล้วก็การที่คุณจบปัญหาตรงนั้นมันจะทำให้คุณรู้สึกกับว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมองว่าคุณไม่เสียใจหากคุณมองย้อนกลับไปคุณยังมองว่าสิ่งที่คุณทำคือสิ่งที่ดีทั้งสองฝ่ายนะคะไม่ทำให้ต่างคนต่างอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือสำหรับคนที่มีแฟนที่เขาเรียกว่าไม่ได้มีความสุขในชีวิตหรือว่าคนที่จบความสัมพันธ์มาแล้วอาจจะเพิ่งเกิดนะคะประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็แล้วแต่นะคะชีวิตของคุณก็จะประมาณนี้ในอารมณ์ความรู้สึกนะคะส่วนการที่คุณจะเจอใครไหมในอนาคตข้างหน้านะคะอาจจะต้องรอคอยแล้วก็สร้างกำลังใจ สร้างพลังบวกให้กับตัวเองนิดนึงคุณมีเกณฑ์เจอแน่นอนค่ะนะสำหรับคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์อย่าท้อนะคะความรักมีรอบกายนะคะทีนี้มาดูคนโสดกันบ้างนะคะผู้อ่านเชื่อว่าคนโสดนะคะต้องนั่งรอกันแล้วนะคะเบื้องต้นนะคะสำหรับชาวคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะผู้อ่านมองว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาตัวคุณเองรู้สึกเขาเรียกว่าผ่านประสบการณ์มาแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อกหักเอ่ยนะคะเจอคนรักเดินจากไปหรือตัวคุณเองเดินจากคนรักไปก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบไหนก็แล้วแต่มันก็เจ็บปวดทั้งคู่เนาะในเรื่องของการแยกทางกันนะคะทีนี้คนที่คนโสดผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์การที่ได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะความสัมพันธ์ที่มันจบไปครั้งที่ผ่านมาปีที่แล้วปีก่อนหน้า 2-3 ปีที่ผ่านมาการที่คุณเฝ้ารอคอยใครบางคนในชีวิตการที่คุณเฝ้ารอคอยข่าวดีการที่จะได้เจอใครสักคนในชีวิตไม่ว่าจะเป็นจากโซเชียลที่คุณเล่นอยู่จากคนที่คุณแชทอยู่จากคนที่คุณเจอกันนะคะจากเว็บไซต์หรือจากการที่คุณเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเจอกันด้วยลักษณะแบบไหนนะคะเพื่อนๆคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะมีเกณฑ์การได้ตอบรับที่ดีจากคนที่คุณคุยจากคนที่คุณชื่นชอบจากคนที่คุณแอบชอบหรือจากคนที่เขาเข้ามาชอบคุณคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีและก็มีเกณฑ์การเดินทางมาพบกันนะคะในเร็วๆนี้มีการเลี้ยงฉลองมีเกณฑ์การเริ่มต้น สานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเผลอๆมีเกณฑ์การได้ของขวัญชิ้นใหม่นะคะมีเกณฑ์การเจอคู่รักคู่สมพงษ์การมีเกณฑ์ได้เจอคนรักนะคะที่อาจจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะซึ่งนะคะเป็นไปได้ทั้งชาวต่างชาติเป็นไปได้ทั้งชาวเอเชียนะคะต้องบอกว่าไพ่ The World หมายนี้ไม่เจาะจงว่าเขาเป็นใครนะคะอาจจะเป็นต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติศาสนานะคะได้หมดเลยนะคะไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นชาวคนโสดคุณเตรียมรับการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ความรักของคุณนะคะอาจจะมาจาก การสื่อสารปฏิสัมพันธ์จากเพื่อนร่วมงานจากการเขาเรียกว่าติดต่อกันให้รู้จักกันหรือจากการท่องเที่ยวบนโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะซึ่งมีเกณฑ์คนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนที่อ่อนกว่าคุณหรือหากเขาอายุเยอะกว่าคุณนั่นหมายความว่าเขาพยายามที่จะใช้ชีวิตให้ได้เหมือนคุณเหมือนกับว่าไม่ต่างกันมากอาจจะมีความเป็นเด็กในตัวเองอาจจะมีความรู้สึกนึกคิดในตัวเองแต่คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะนิดนึงนะคะในการเจอกันและเรียนรู้กันนะคะแรกๆมันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่อย่างที่พี่อ่านบอกคุณมีไพ่3ใบนี้อยู่นะคะแฮงแมนนะคะ9ดาบแล้วก็ไพ่เดอะมูน ไพ่3ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่มันยังไม่ชัดเจนบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ไม่คุ้นกับเขานะคะเพิ่งจบเพิ่งเลิกราความสัมพันธ์ซึ่ง ไอของความเขาเรียกว่าไอของความเจ็บปวดนะคะไอของความทรมานมันยังอยู่ในจิตใจมันยังอยู่ในความคิดมันยังอยู่ในความรู้สึกเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครหรือการที่เราจะไป มีความรักอีกครั้งหนึ่งเราก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าวางสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วไว้ข้างหลังเพื่อที่เราจะได้เดินหน้านะคะให้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้เราและเขาไม่ได้มีอะไรที่ต้องเหมือนกับว่าดึงเรื่องเก่าๆเข้ามาคิดให้เราเสียใจให้เราวุ่นวายอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการที่เราจะเริ่มต้นใหม่เราจะต้องมีความสุขจริงๆและเราก็จะต้องพร้อมจริงๆเพื่อที่จะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้โอกาสคนที่เขาจะเข้ามาหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี้เนาะ และแน่นอนชาวคนโสดเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนคนนี้ต้องบอกว่า คนคนนี้จะเข้ามา support ในเรื่องของหน้าที่การงานทรัพย์สินและธุรกิจนะคะเข้ามาดูแลเยียวยาจิตใจของคุณให้พวกคุณนะคะ เขาเรียกว่าผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ผ่าน เขาเรียกว่าผ่านจุดหักเหของชีวิตไปได้คนคนนี้มีเกณฑ์เป็นเจ้าของธุรกิจมีเกณฑ์เป็นเจ้าของกิจการมีเกณฑ์เป็นเจ้าของธุรกิจพ่อค้าโรงแรมหรือนักการขายระดับนายทุนนะคะอาจจะเป็นพวกด้านอสังหาริมทรัพย์การ management การบริหารด้านการโรงแรมหรือว่าเขาเรียกว่าพวก ทำนิติกรรมอะไรต่างๆคุณอาจจะเจอพวกนักธนาคารหรือว่าพวกสถาบันการเงินอะไรเงี้ยคุณมีเกณฑ์ได้เจอนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาตินะคะเพื่อนๆมีเกณฑ์ที่เป็นคนไทยนี่แหละที่จะทำงานในด้านของพวก financial นะคะสถาบันสินเชื่อหรือการเงินการธนาคารหรือในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะคะเป็นไปได้หมดเลยเป็นไปได้หมดเลยที่คุณจะได้เจอเขานะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าการได้เจอครั้งนี้ผู้อ่านเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้สึกว่าดีใจและมีความสุขเพราะว่าคำว่าดวงสมพงษ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนแล้วเนี่ยตัวคุณเองดวงสมพงษ์นั่นหมายความว่าเขาจะเข้ามาจุนเจืออุปถัมภ์ค้ำชูให้คุณนะคะเหมือนกับว่าเข้ามาช่วยเหลือในสิ่งที่คุณขาดหายไปเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนในสิ่งที่คุณมองว่าเขาสามารถ support คุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งเราก็อย่าลืมนะคะ สร้างความมั่นใจนะคะ ให้กับตัวเองโดยการที่นะคะตื่นเช้ามาดูแลตัวเองนะคะให้ดูดีและสวยอยู่เสมอต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาอย่าให้พลังงานลบๆนะคะเข้ามาทำให้ชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนเนี่ย เขาเรียกว่า กลบความเขาเรียกว่า กลบสิ่งดีๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะทีนี้ไพ่3ใบนี้นะคะที่ผู้อ่านหยิบให้ต้อง my god นะคะต้องร้องว้าวเพราะว่านะคะสำหรับคนโสดนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นโสดในสถานะไหนก็ตามคุณได้ไพ่ The Beginning นะคะไพ่ The Emperor ไพ่ The Moon นะคะไพ่3ใบนี้ต้องบอกว่าเป็นไพ่ในชุด Major Arcana เป็นชุดไพ่ใบใหญ่ที่จะมา เสนอแนะและแนะนำและบอกวิธีการหรือบ่งบอกว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนสำหรับคนโสดนั้นคุณจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์ได้เจอพบรักใหม่ๆมีเกณฑ์การได้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้เจอคนรักแบบอุบัติเหตุรักได้เจอคนรักแบบสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่คุณอาจจะไปร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาก่อนหรือคุณอาจจะไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาก่อนหรืออาจจากการถวายบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราวันหนึ่งได้เจอคู่นะคะคนคนนั้นเขากำลังจะมาหาคุณค่ะและไพ่ Emperor ตรงนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ต่างกันกับไพ่ King of Pentacles หรือว่าราชาเหรียญนะคะราชาโชคตรงนี้เลยเพราะว่าไพ่ The Emperor มันเป็นถึง บารมีของผู้ชายบารมีของผู้หญิงนะคะนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่การในเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคู่ครองในครั้งนี้คนคนนี้จะเข้ามา support ในชีวิตของคุณคนคนนี้จะเข้ามา lead นะคะตัวคุณเพื่อให้เป็นผู้นำนะคะเพื่อชักพาคุณไปในทางที่ดีเพื่อในชักพาคุณไป ในทางที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ชี้แนะแนวทางเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนไพ่ The Moon ไพ่ The Moon มันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ความสมหวังการรอคอยที่มันล้ำค่าที่สุดการรอคอยที่คุณพบเจอความสมหวังนะคะ จะต้องฟังสิ่งรอบข้างจะต้องฟังสิ่งที่ตัวเองตามหานะคะสิ่งไหนที่มันผ่านไปแล้วสิ่งไหนที่มันไม่ใช่สำหรับเราก็ให้เราปล่อยไปนะคะ สร้างโอกาสดีๆให้ตัวเองนะคะอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่มัน ทำให้ตัวเรานะคะผิดหวังอย่าไปยึดติดกับความรู้สึกที่มันไม่ใช่ที่มันบั่นทอนนะคะจิตใจของเราเราต้องรู้จักให้อภัยหัวใจตัวเองเราจะต้องรู้จักให้อภัยความรู้สึกของเราและคนที่เขาเดินจากเราไปเราก็ต้องรู้สึกให้อภัยและพร้อมที่จะเปิดหัวใจอีกครั้งหนึ่งพร้อมที่จะเผชิญหน้านะคะ กับความเลวร้ายอีกครั้งหนึ่งเราต้องเตรียมรับมือนะคะหากเราสามารถที่จะเผชิญความเลวร้ายอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าเราพร้อมสู้กับสถานการณ์ที่กำลังจะมาและแน่นอนหากเราพร้อมแบบนี้อย่าว่าแต่สิ่งเลวร้ายที่เข้ามาแล้วมันจะแพ้เราเลยค่ะคนที่เขาจะเข้ามาหาเราพร้อมคนดีๆต่างๆแน่นอนเขาก็จะแพ้ความรักของเราแพ้ความจริงใจแพ้ความกล้าหาญแพ้ความอดทนแพ้ความอดทนที่คุณรอคอยอย่างมีความหวังนะคะเพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าไพ่เดอะมูนใบนี้ เป็นตัวแทนของราชินีพระจันทร์เขาจะมาส่งมอบความรักดีๆเขาจะมาส่งมอบสิ่งดีๆนะคะพอถึงวันฟูลมูนพอถึงวันพระนะคะให้เพื่อนๆออกมาอธิษฐานนะคะให้ตัวเองมีพลังงานให้ได้ความรักเปิดโอกาสนะคะเจอคนดีๆเข้ามา support ในชีวิตของตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วก็ได้เจอคนดีๆเข้ามา support ทั้งหัวใจนะคะทั้งชีวิตในทุกๆด้านนะคะอย่าลืม การเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเป็นสิ่งที่ดีเสมอทุกๆครั้งสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้าอย่าไปคิดถึงมันนะคะไพ่ beginning มาแล้ว starting a new life นะคะ finding your purpose นะคะเพราะฉะนั้นการให้อภัยนะคะหรือการเดินหน้าการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับที่ตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นผู้อ่านเป็นกำลังใจให้และในสัปดาห์ข้างหน้าผู้อ่านจะปล่อยคลิปในของเดือนกันยาของเดือนตุลาคมที่จะถึงนะคะยังไงผู้อ่านฝากติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้และขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักค่ะคุณเจอคู่แท้แน่นอนชาวราศีมิถุนเจอกันคราวหน้าค่ะฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ